โอ้ ว้าวเสียงโหดเลยวะ โอ้ เบิ้ลดิ โอ้ โอ้ โอ้เสียงยังโหดอ่ะ อ๋อดู ติดรอยเลยโอ้
ลองบิดดู
เอา โอ้ สวัสดีครับพี่นนท์
ครับ
โอ้เสร็จแล้วป่ะ
เสร็จแล้วครับ
โอ้ เร็วแท้เมื่อวานคำนวณเป็นยังไงบ้าง ได้เท่าไหร่
พอดีเลยครับ
ฮะ
200 ซีซี
200 ซีซี
ครับ
สรุปได้ใส่ไปเกณฑ์ไหม
ใสครับมันชน
อ๋อมันชนวะ
ครับมันไม่พ้น
ใส่ไปกินได้200 ซีซีนี่
ครับ
อันนี้ เสร็จแล้วยังนี่ ฮะ
เสร็จแล้วแต่ยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่
เหลืออะไร
เหลือเก็บให้มันเงียบกว่านี้ครับ
อ๋อไหนติดเครื่องดูดิ
นี่มัน ยังไม่เงียบ
ฟังครับ โอ้ ว้าวเสียงโหดเลยวะ โอ้ เบิ้ลดิ โอ้ โอ้ โอ้เสียงยังโหดอ่ะ อ๋อดู ติดรอยเลยโอ้
ลองบิดดู
เอา โอ้ โอ้โคตรแรงเลยอ่ะ
ลอย
โอ้ เดี๋ยวมันดังอะไร
ดังเนี่ย พวกสายพาน
เครื่องสั่นเลยดู
ครับ วินิดเดียวลอยเลย
แรงจริง เอาคนนี้ให้นบไปใช้เลย
โอ้แป๊บเดียวถึงโรงเรียน
ฮะ
แป๊บเดียวถึงโรงเรียน
แล้วมันกินน้ำมันไหม
กินครับ
กินเยอะไหม
กินเยอะครับ
บอ
ครับ
โอ้กินกว่าเดิมเยอะเลยใช่ไหม
ครับมันกินเลยขับไม่ได้หรอกขับใช้งานไม่ได้
อ๋อ กินน้ำมัน กินแน่นอนครับรถแต่งซิ่ง
นี่มันดังชุดนี้แล้ว
ต้องเปลี่ยนใหม่ป่ะ
ต้องลองเว้นอะไรเพิ่มนิดหน่อย
โอ้นี่ นั่น นี่ถือว่าหย่อนไหมสายพานอ่ะ
ไม่ครับถ้าหย่อนจะแรงกว่าเดิม แต่ถ้าตึงมันจะไม่แรงครับ
อ๋อ เหรอ
ถ้าหย่อนสายพานมันจะยืดแล้วทำให้สายพานขึ้นสุดครับ
อ๋อ
พอสายพานขึ้นสุดปุ๊บ รอบมันจะรอบปลายรอบท้ายอะไรจะเดินก็ดีครับ
อืม เอ้ามันไม่มีเฟืองเลยเนาะ ฝั่งเนี้ย
ไม่ครับเป็นชามสไลด์ครับ
ฮะ
ชามสไลด์หน้าหลังครับ
โอ้สไลด์แบบนี้นะ
ใช่ครับไอ้ตัวนี้มันจะสไลด์ ทุกรุ่นครับ
ปกติมันมีอะไรรองตรงนี้ไหม
ไม่ครับ
เนี่ย
ไม่มีครับ
มันแล้วของเดิมติดรถมันจะตึงกว่านี้ใช่ไหม
อย่างนี้ ของเดิมติดรถก็ตึงถ้าสายพานใหม่ก็ตึงกว่านี้ครับแต่ถ้าใช้นานๆมันก็ประมาณนี้เลยครับ
อ๋อประมาณนี้นะ
ครับ แต่ถ้าพวกรถซิ่งเขาจะเอาไอ้สายพานที่ใช้แล้วอ่ะที่มันจะพังอ่ะมาใส่ครับ
อ๋อ บ่
มันจะยืดแล้วทำให้มันรอบท้ายมันจะได้กว่าเดิมครับ
โอ้ เป็นอย่างนั้นอีก เขาไม่ใส่ของใหม่
ไม่ครับส่วนมากครับไม่ใส่
โอ้ นี่สุดยอดเลยครับ ทำวันเดียวครับเมื่อวานครับวันนี้ บิดได้เลยครับโชว์พลังได้เลย เสียงโคตรโหดเลยอ่ะ อู้
200 ซีซี
200 ซีซี
ครับจากเท่าไหร่นะเดิมๆมัน115 ซีซี
อู้
ใหญ่เครื่องใหญ่เลย
200 ซีซีนี่ใหญ่กว่าเวฟ125นะ
ใหญ่กว่าครับ
ใหญ่กว่าใช่ไหม
ครับ
โอ้ สุดยอดสุดยอด แน่นอนจริงๆเลย แล้วคันนี้
อันนี้โร
เขายิงเสร็จยัง
เสร็จแล้วครับยังไม่ได้ไปเอาเลย
อ๋อยิงเสร็จแล้ว
ครับ เสร็จแล้วแล้วเข้าเวียงไปอัด เข้าเวียง นี่มันเริ่มดังแล้วครับ
อ๋อ
โยกได้นิดหนึ่ง นิดเดียว
นิดเดียว แค่นี้มีผลอยู่บ่
ดังครับถ้าเกิด อันนี้เราจะฟิตชุดหัว ถ้าฟิตชุดหัวปุ๊บแล้วชุดหัวมันแน่นปุ๊บมันจะดังชุดล่าง
อืม มันจะมาดังตัวนี้
ครับ
อืม
จะยิงทรายแล้วก็เอาไปอัดด้วยประกอบได้เลย
กรอบได้เลย
ครับแล้วก็เหลือสั่งแค่ชุดหัวมาก็ประกอบก็เสร็จเลยครับ
อ๋อ
มันจะง่ายกว่า
อืม
เวฟมันต้องประกอบชุดเกียร์อะไรเยอะเพิ่ม
เอา แล้วมีเรือนี้พ่นสีบ่
อันนี้จะตัดครับ
อ๋อ
ตัดใส่ตัวนี้ครับบอลติก ประมาณนั้น จะแปลงเป็นระบบหัวฉีดครับ
แปลงเป็นระบบหัวฉีดเลยนะ
ครับ นี่จะใส่บังติกไว้ตรงนี้ครับ นี่ตรงนี้
อันนี้ซื้อมาจากไหน
นี่ของน้องซื้อต่อมาครับ
อ๋อ ปกติมันใส่รุ่นไหนนี่
เวฟ110ครับ
110
ครับ แล้วก็จะตัดตรงนี้แล้วก็แปะอันนี้ย้ายฝาถังมาตรงนี้ครับ
อ๋อ
แล้วก็แปลงระบบมาฉีด
เป็นอันนี้เป็นหัวฉีดเลย
ครับ
ทำได้ปะ
ทำได้ครับ
ให้ร้านเขาทำให้เหรอ
ไม่ทำเองเลยครับ
ทำเองเลยนะ
ครับ
โอ้ แน่นอนแน่นอน
ถ้าเป็นระบบหัวฉีดมันจะแม่นยำกว่า
อ๋อ
มันจะ เวลาเราใช้งานมันจะ smooth กว่าครับ ครับสบาย
ไม่ต้องเดินระบบไฟใหม่ปะ
ระบบไฟ ของเดิมติดรถเลยครับใช้เป็นแค่กล่องแปลงครับ
อ๋อเป็นกล่อง
ใช่ครับกล่องพ่วง
อื
กล่องของช่างลิง
ม
เขาทำมาสำเร็จเลยใช้เดิมหมดทุกอย่างเลย
เดิมทุกอย่างเลย
แค่พ่วงกล่องนี้แล้วก็เสียบปลั๊กก็ใช้ได้เลยครับ
โอ้
ทุกอย่างไฟเลี้ยวอะไรนี่ไม่ต้องแปลงไม่ต้องเจ็บระบบไฟเดิมไม่ต้องตัดต่ออะไรเลย
ไม่ต้องตัดเลยนะ
ใช่ครับ
โอ้ แน่นอนแน่นอนเว้ย นี่บอกกล่องมันนี่
ใช่ครับอันนี้กล่
กล่องเดิมมัน
องเดิมไม่ต้องอันนี้ก็ไว้อย่างนี้เลยให้มันเป็นระบบจุดระเบิดเดิม
ตัว เอา ตัวนี้ไม่ต้องเปลี่ยน
ไม่ต้องครับ เราจะมาพ่วงกับไอ้
อ๋อ
สายตัวนี้ครับนี่ พ่วงกับอันนี้เป็นพัชเชอร์จุดระเบิดครับ เราจะมาพ่วงกับนี่สายนี้มันจะเป็นพ่วงต่อกันเลย
อืม เออ
มันจะเป็น2ปลั๊กแล้วเราก็มาเสียบอันนี้แล้วก็เอาสายที่มาจากกล่องตัวรถมาเสียบอีกทีมันจะเป็นเหมือนสายพ่วง
อืม
ครับ
อ๋อ
ใช้ระบบจุดระเบิดเดิมครับ
อ๋อ
จุดระบบจุดระเบิดเดิมแต่ว่า เอาระบบจุดระเบิดเดิมไปใช้กับกล่องหัวฉีด
อืม
ให้ กล่องหัวฉีดมันไปคุมไอ้ คุมหัวฉีดนะครับ
อืม แน่นอนแน่นอน แล้วคันนี้ล่ะ
แต่ถ้า อันนี้คาบูอยู่เลยครับ
อ๋อเป็นคาบูอยู่
ครับยังไม่แรงเลย
อ๋อระบบหัวฉีดนี่ไม่มีคาบู
ไม่มีครับ ระบบหัวฉีดจะเป็นเหมือน
อ๋อ
พวกเวฟ110อย่างเงี้ยพวกรถอาอะไรเงี้ยหัวฉีด
อืม
มันจะ แม่นยำกว่า ครับ
แม่นยำกว่า
คาบูบางที่จอดนานๆนี้ก็ สตาร์ทไม่ติดอะไรบ้างครับมันต้องล้างคาบูเนาะแต่ถ้าหัวฉีดจอดนานๆก็
อ๋ออืมอืม
บางมันก็จะสตาร์ทง่ายอะไรอย่างงี้กว่า
อืม
แล้วก็การฉีดน้ำมันจะแม่นยำกว่าเยอะครับแม่นยำกว่าพวกนี้
อืม อืม
ครับ แล้วก็ไล่ง่ายกว่าครับ
อ๋อ
เหมือนอันนี้เราถ้าเราจะไล่น้ำมันเราต้องรื้อคาบูเลยเปลี่ยนนมหนู
อ่า
2-3 ตัว
อ่า
แต่ถ้าหัวฉีดเราเอาหัวฉีดมันจะมีเบอร์ซีซีบอกเลยครับเราก็คำนวณซีซีรถ
อ๋อ
แล้วก็ไปซื้อหัวฉีดที่ตรงกับซีซีรถมาใส่ได้เลย
อืม
ครับ
เอา รอติดตามชมคันนี้ครับรถ พี่นพนะครับคันนี้ ทำไว้ขี่ไปโรงเรียนครับไม่มีรถใช้ ว่าขี่อะไรนะเทน่าป่ะ
ครับ
เทน่าเดี๋ยวขี่ไปเดี๋ยวอายเพื่อนเอาคันนี้ไปเลย
แปลงหัวฉีดเลย
ใช้เป็นหัวฉีดเอา พวกนี้สั่งมายัง
กลางครับเดี๋ยวทำเครื่องเสร็จก่อนค่อยสั่ง
ฮะ โอ้ทำเครื่องเสร็จก่อน
ภายนอกทำทีหลัง ทำสะอาดเครื่อง
รื้อพ่นสีไหมนี่
นี่น่าจะรื้อล้างดูก่อนถ้าขี้เหร่ก็พ่น
โอ้ แน่นอนเลยพี่นนท์นี่ เปิดร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ได้เลยนะเนี่ย โอ้โหนี่ มีลูกทีมแล้วนั่นนี่ลูกทีมมาทุกวันเลยนี่ ลูกทีมนี่เป็นยังไงบ้างเป็นหรือยัง ยัง โอเคครับรอติดตามชมคันนี้ครับแปลงจาก เดิมเป็นอะไรนะหัวเทียน
เป็นหัวฉีด
อันนี้เป็นเดิมมันเป็นหัวเทียนเนาะ
เป็นคาบู
เป็นคาบูเนาะ
ครับ
แปลงจากคาบูมาเป็นหัวฉีดเลยคันนี้ มีเขาทำเลยใช่ไหม
มีทำอยู่ครับ
บอ
ครับ
อ๋อ
มีทำอยู่
แล้วพวกนั้นล่ะยังเป็นคาบูอยู่
หัวฉีดหมดแล้วครับอันนี้มันมาจากศูนย์เลยครับ
อ๋อเป็นหัวฉีดหมดแล้ว
ครับ แต่นี้ถ้ามาจากศูนย์เป็นคาบู
โอเคครับรอติดตามชมครับคันนี้เลย แปลงเป็นหัวฉีด รอดูว่าจะใช้ได้จริงไหมนะครับติดตามชมกันครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ